สวัสดีครับคนรักกูควายครับวันนี้ก็อยู่คอควายอาดาฮ้อยขวัญคือเก่านะครับ บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาวอซาซาก่อน
ซาซา
อืมเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นฟังบ่ทัน
เตี้ย
เพิ่นว่าเว้าไว้โพดนะครับเอาซาซาเนาะบัดนี้
ทีเด็ดครับมานี่
ครับที่เด็ดเนาะ
ครับ เด็ดบ่เด็ดกะเบิ่งเอา
เด็ดเอาตี
แมนเด็ดเอา
เอานะครับเว้าซาซา <laughs> ว่าฟังบ่ทันเพิ่นว่า
จิว่า
นะครับ
พุ่งคนมาอย่างเฮ้ยจากเด็ดอยู่เซลดีว่าอีกแล้ว
ครับผมเอา
ครับ เด็ดเอาเด้อครับเด็ดเอา
แม่แรกนะครับแม่เผือก
ครับแม่เผือกแม่บล็อก
นี่แม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับ ทรงลูกสวยๆครับตัวนี้
การส่งลูกสวยๆ
แม่นครับ
นะครับ
ดีว่า
แม่แยกลูกเนาะ
แยกลูกมาครับ
แม่แยกลูกมานะครับ
แมนมันดีว่าทรงลูกสวยคือว่าเก็บไว้ดีว่า
ครับผม
กะ กะซื้อมาขายเนาะครับแมน
เนาะครับเอาความสูงเนาะห้อยเนาะ
ครับ
ความสูงก่อน
ความสูงแม่นี่
นะครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
ครับ
ครับผม
ยาวๆหนาๆ ลึกๆครับประกันให้ที่ร้อยสามแปด
ประกันอยู่ที่ร้อยสามแปดเนาะ
ครับเพราะว่า
ครับผม
ตอนเราวัดนะ มันมันมันอาจจะคาดเคลื่อน
ครับผม
ครับ นี่ทรงลูกเงินแสนครับตัวนี้
ตัวนี้เนาะแม่เผือกนี่เนาะครับผมเพราะว่าเขาเห็นลูกเห็นยังบ่ยังไงเนาะ
ครับ เห็นเพิ่นบ่ขายลูกให้ครับ
มันบอกให้ลูกให้
ครับ
ครับผมตอนนี้เพิ่น ท้องว่างเนาะเลี้ยงไหนห้อย
ท้องว่างครับท้องว่าง
ตอนนี้ท้องว่าง
ตอนนี้ท้องว่างหมอตรวจเรียบร้อย
นะครับ ตรวจให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
นะครับ
มัน
ใกล้สิขึ้นไปห้อย
อีกสี่หามือ
อีกสี่หามือก็สิขึ้นเนาะ
หมอว่าดิ
นะครับหมอว่า <laughs> นะครับ
เอาครับตรวจอีหลีครับมีคลิปตรวจให้เบิ่ง
ครับผมตรวจมีคลิปตรวจนะครับ
ครับ รังไข่หมดลูกดีปกติ
ครับผมครับ
ครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เนี่ย
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนเป็นห้อย
เบื้องหน้าตาเพื่อนนี่ครับ เป็นควายที่ผิวงามตัวหนึ่งเลยล่ะ
ครับผมผิวงาม
ครับผิวงาม
นะครับ ขาวจนพุน
เบิ้ง เบิ้งเอิกเผาครับ
ปลูกเผาใหญ่ๆ
หนาตึ๊บ
เรียบเรียบเป็นในห้อย
เล็บดีครับ
ครับผมเรียบดีเรียบสวยเนาะ
ครับ เนี่ยเป็นควายที่เอิกเผาเอิกเผาใหญ่ หนาอึกหนาคอใหญ่
โอ้ตันจือ นะครับตันจือลือนะครับคงคอเอาผมเบิ่งไล่ขางเบิ่งคอเบิ่งอย่างน้อยเนาะ
ครับ ครับเบิ้งไรข่าง ยาวเป็นควายที่ยาว แล้วก็เบิ้งดี หนา
เบิ่งไงเบิ่งยาวเบิ่งเต็มน้อยเต็มเบิดนะครับ
ครับ
เอาใช่ผมย่างหรือเจ้าสีย่างนี่
กะเจ้ายางก้อนก็ได้ครับ
สิ เจ้าย่างผมผมย่างก่อนเนาะ
ซอยกันทำมาหากินแน่ก็ดีครับ
เดี๋ยวผมหามุมพอดีว่าจะแจ้งบ่แจ้งเนาะครับ
<laughs>
เอาเบิ่งไทยเบิ่งหางพี่น้องครับ
เนี่ยครับ เบื้องท้ายครับ
ซาซาเอาเบิ่งไป
ท้ายสวยตัวยาวครับ หลังเป
เอาพี่น้องเบิ่งไปพร้อมกัน นี่ครับหางเพิ่น
ครับโมเมนต์ควายหมันเด้อครับผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
อืมผ่านมันลูกมาแล้วนะครับ
แม่นครับปัญญา พุ่งค้นมันที่ว่า ต้อง โอ้ยควายหมันมันที่ว่าครับ
เอาเบิ้ง เบิ้งนมเนาะห้อยเนาะ
ครับถ้า
เบิ้งนมนะครับ
ถ้าคนที่เลี้ยงควายจริงๆครับสิฮู้ครับว่าควายมันหมันยาก
ครับผม
เพราะว่าอ้วนบ่อ้วนมันอยู่ที่น้ำเลี้ยง มันอยู่ที่คนเลี้ยงครับเลี้ยงให้อ้วนก็อ้วนเลี้ยงให้จ้อยก็จ้อยครับ
แล้วก็ นี่ก็เห็น ครับ
ครับ
เห็นลูกเห็นเต่าอยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม
บางคนก็ จักเม่นได้จุดประสงค์อย่างเนาะมันตัวนั้นมันตัวนี้ที่วางสั้นไปนะครับ
จ้า
ถ้าเพิ่นเคยเลี้ยงผู้ใดที่เลี้ยงควายอีหลีเนี่ยสิฮู้จักครับ
ครับผม
มันยากอยู่ครับ นี่ตัวนี้ก็เห็นลูกซื้อมาก็เห็นลูกคือกัน
เห็นลูกเขาแล้วนะครับ
ครับเพิ่งแยกลูกมา
อยากลูกมาเอา
ลูกเพิ่นบ่ขายให้
ย่างไปยังนะห้อยครับ
ครับเอา รับประกันรับประกันตำนี้รับประกันขาทกขาถอนคือเก่า ครับนี่
ลูกฝรั่ง
ครับฝรั่ง เอามุมนี้ เนี่ยยืนก็งามครับนี่ แม่บอก
แม่บอกแม่พันธุ์
บางที่บางที่แม่บอกก็บ่จำเป็นต้องสูงก็ได้แต่สูงก็ดี
ครับ
ครับบางตัวสูงร้อยสามสิบกว่าสูงลูกห้าสิบร้อยห้าสิบก็มีเงื่อนครับ
ครับ
เนี่ย
อ๋อพี่น้องเบิ่งละเอียดละเอียดนะครับเอาให้เบิ่งละเอียดละเอียดเด้อพี่น้องครับ
ครับ เบิ่งคักๆเลยครับ
เบิ่งคักๆโลด
ครับ
นะครับ
คำอ่าให้ภาพบรรยาย
อ่าจริงน้องเพิ่นนะครับ
ดีกว่า ครับมันสิย่องไปมันสิว่าย่องโพด นี่สินะ
ไล่ใดจังสิแจ้งเนาะ หาไล่ยิงแจ้ง
เนี่ยครับ
นะครับ หาไล่ยิงแจ้งเบิ่งก่อนมันจะแจ้งจังไดนะครับ
ขาหลังลูก
ขาหลังอีกน้อยลูกโอเคจ้ะ
ขาหลัง อืม
นี่ครับพี่น้องครับ ยืนสวยๆงามๆอย่างสี่เอาเปิดไว้จากบาทห้อย
แม่นี่เปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ดครับ
นะครับ เก้าหมื่นเจ็ด
ครับ
นะครับเปิดแบงค์พี่แบงค์น้อง
ต่อได้
นะครับ ราคาเก้าหมื่นเจ็ดเด้อนะครับพี่น้องครับ
ต่อได้อีก
โอ้คอตัวจริง
ขอใหญ่ครับเป็นควายที่หนา
ห้อย ในกล่องสีซ้ำเดนะครับคอ
ที่ลำตัวหนา
นะครับคอเป็นไง
ลำตัวหนาแล้วก็ เอ้ยสีวางเลยเนาะครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาบรรยายสิบรรยายจังไดนะครับ
ครับ ขั้นสูงอืดขั้นสูงขึ้นอีกจังนี่อีกจากสองสามเซนนิ้ว สุดยอดเลยครับ
ราคาเงินแสน <laughs> เท่าไป
ซ้ำนี่ก็เป็นแสนเลยครับเพราะว่าตอนราคาควายแลนๆราคาเพิ่นแตะหลักสองแสนครับ
นี่ก็เป็นแสนแล้วเนาะ ครับผมนี่เนาะ
ตัวนี้ได้ประวัติเพิ่นเด้
ครับ
ครับตอนนี้เพิ่นก็สิจำเป็น ได้ขายออกมาซื้อ
ขายออกมาขายแต่
ครับแต่ลูกเพิ่นบ่ให้
ไปให้มันลูกเพิ่นบ่ให้เนาะ
ครับ
ขายแต่แม่แบ่งแม่มานะครับพี่น้องครับลูกเพิ่นเก็บไว้นะครับ
ครับ
หรือเพิ่นมีหมกไปต่อหรือบุเนาะลูกก็ได้
ครับเพราะว่าลูกเพิ่นเป็นราคาดีครับ
ครับ เอาตัวต่อไปหน่อยเนาะ
ครับตัวต่อไปครับ
ครับผมครับ เอาตัวที่สองนะครับพ่อยเนาะ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับ แม่คือกัน
รถถังคือกันครับ
รถถังคือกัน
ครับ
นะครับ
รถถัง นี่ ยาวๆหนาๆความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ
เอาความ เอาความสูงก่อนเนาะห้อยเนาะ ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ครับ แม่นครับ
นะครับ
มีลูกมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
ทรงลูกดีเฮือนครับตัวนี้
การส่งลูกก็ดีขึ้นกัน
เนี่ย
เมียแยกลูกน้อยเนาะ
แยกลูกครับ
นะครับ
ส่งลูกดี หนาคือเขาครับ
หนาใหญ่คือเก่า
ครับเนี่ย หนา
หนาตัวจริงนี่ครับพี่น้องครับตัวจริงใหญ่กว่านี้แต่ว่าในกล้องนี่แหละครับตรงกล้องมันอาจจะบ่
เงาครับ
ละเอียดซ้ำใดนะครับกล้องนะครับ
ลำตัวหนา หนาแล้วก็เงา ให้จุ่มให้เบิ่งก่อน
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเล็บเปิดบังเล็บบังขาไหม
เอาลูกมา นี่ เนี่ย มันอาจจะตื่นกล้องจักหน่อย
เล็บ เดี๋ยวเล็บเล็บดีบ่ให้
ดีๆลูกขาหลังอืมเล็บดีครับ
มึงผมมึงผมมึงเล็บเด้อนะครับผมมึงเล็บจังหน่อยนะครับ
เล็บดีครับนี่เล็บดี คอใหญ่ เอิกใหญ่
นะอกใหญ่
ครับแล้วก็
ลำตรงลำตัวยาว
ยาว
นะครับลำตัวยาวๆนะครับ อ่าอกใหญ่ๆนะครับ
ตรวจ ภายในให้เรียบร้อยครับ
ตรวจให้แล้วน้องห้อยเนาะ
ครับ
ใกล้สิขึ้นไปแล้วครับหรือยังไง
ก็ใกล้จะขึ้นแล้วครับ
ใกล้สิขึ้นแล้วนะครับ
อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
ตรวจให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีคลิปตรวจน้องห้อยเนาะ
ครับมีคลิปตรวจให้เบิ้ง
มีคลิปตรวจทั้งในให้เบิ้งให้พี่ให้น้องสบายใจนะครับ
ครับ คือแต่ละตัวนี่ก้อนเสี่ยวออกมาเปิด ให้เบิ้งนี่ก็คือว่าตรวจตรวจทุกตัวครับถ้าตัวใดมีตำหนิก็คือเอาไปตลาด
ตรวจให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ
ครับ บอบอมาเปิด เพราะว่าเอาไปเลี้ยงเรามันก็ต้องออกแม่แพร่ลูกได้เด้ครับ
ครับผมตรวจให้พี่ให้น้องเบิ้งให้พี่
บ่แม่นว่า เอาแบบตำหนิทั้งในเป็นซีดเป็นหยังมากะ
ครับ
น่ะบ่แม่นครับ
ให้พี่น้องซื้อไปก็สบายใจเนาะ
แม่นครับ
นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาไม่ยังห้อยมันนี่
ครับเอาเบื้องหน้าเบื้องตานี่
ครับเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับ
ตาแต้ม หัวหมอท้องครับแล้วก็เขาจะเป็นเขา
เขาใหญ่เพิ่นเขาเพิ่นใหญ่เนาะคนเขาเพิ่นใหญ่
เขาเปิดเขาเปิดแล้วก็เขาใหญ่ครับพัฒนาง่าย
พี่
เป็นควายดูกใหญ่นี่ครับเขานี่ ถ้าลูกออกมาเป็นตัวผู้นี่คือเขาใหญ่ครับเขาใหญ่เลยล่ะ
ครับ
ครับถ้าเป็นตัวแม่ก็สวย
เขาใหญ่ นะครับ
นี่ครับกระบาลใหญ่ปากใหญ่กินเก่งครับตัวนี้รับประกันเลย
กินเก่งการกิน
กินหญ้าเก่งครับ
อ้วนเพราะว่ากินเก่ง
อ้วนเพราะว่ากินเก่งครับบ่แม่นอ้วนเพราะว่าเพิ่นหมันเด้
นะครับ อ้วนเพราะว่ากินเก่งเด้อนะครับตาแต้มนะครับ
บ่ครับ เอานี่ มันที่ว่าโอ้ย
คงลงคอกกนี่ครับนะครับละเอียดนะครับ
นี่ครับกินเก่งอีหลีครับรับประกันการกินเก่งพร้อมตัวนี้
เมียนี่รับประกันการกินได้เลยนะครับกินเก่งนะครับ
ครับ
เอาผม
ไทย
ผมยามถ่ายเนาะ
ไทย เก่งคือกัน
ถ่ายหางนะครับ
ไทยหางดี
พี่โอ้หางว่ามันว่ามัน ตัวเดียวกันว่าหันเลย
ครับ
หางนี่พูดนะโค้นหางนะครับ
ถ้าเป็นถ้าสีเดียวกันกับที่ว่าฟ้าแฝดพูดแล้ว
ว่ามันฝาเฟียดเอาผมมึงนมให้นะครับ
ครับ
นี่เบิ่งนมนะครับนมผมผมเขาเอิ้นเนี่ยก็ ห้อยดูดนะครับเนาะห้อยเนาะ
ครับ
ที่ห้องเบิ่งนมนะครับ <laughs> ตื่นตื่นกล้องผม
ตื่นเจ้า
<laughs> ตื่นกล้องผมเด้อนะครับ
เนี่ยครับใหญ่อีดีครับตัวนี้
เอาผมถอยมาอย่างไรกันนะครับ
ตัวนี้ใหญ่
เอานี่ครับ เอายางโชว์ในห้อยบานนี่ครับ
มาลูกมาอืม มาลูกมา ตื้อกล้องเจ้าเด้
เอาผมถอยไปก่อน
เนี่ย
นะครับเบิ่ง
มาลูกมา
ทายางทาอย่างนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาทายางนะครับตรงที่
รับประกันขาแข้งขาทกคือเก้าครับหางดอกคือเก้าครับ เนี่ยครับ คือของไม่ได้มีตำหนิเด้อครับคันมีตำหนิบ่เอามาเปิด
นะครับ
เนี่ย
เฮ้ย
ยาวๆใหญ่ๆ
ยาวๆใหญ่ๆครับยาวอีหลีครับตัวนี้ครับ
เนี่ยครับ
ยาวๆนะครับตัวยาวนะครับ อ่าพี่น้องครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
ครับฐานะทองว่าง
นะครับ
พร้อมผสม
ยาวๆนะครับพร้อมผสมเด้อนะครับแม่พร้อมผสมนะครับ
ครับ เป็นยืนเอง
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
ส่งลูกทุกโตครับมื้อนี้
นี่พี่น้องครับ
คือบ่ได้ซื้อมาแบบนั้นแหละครับคือมีที่ไปที่มาคือกัน
หูจากมองไปมองมาเนาะ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ มันแนมเห็นนะครับ
ครับเนี่ยเห็นว่าอยู่ของผู้ใดของผู้ใดอยู่เนาะ
ครับ แม่นครับ ตัวนี้ก็เห็นลูกตัวนั้นก็เห็นลูกสินะครับ
ครับผม
เอา
เปิดราคาไปหน่อย บอกราคาไปนี่
ผมไม่ได้บอกดิ
เปิดบอกราคาสิเอาเอาราคาไปเท่าไหร่ครับเปิดไว้นี่ครับ
ครับ ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นเก้า
ครับต่อได้อีก
สำหรับแม่นี่ใหญ่ๆ
ครับ
นะครับใหญ่ๆยาวๆใหญ่ๆยาวๆหนาๆหนาตึ๊บ
ต่อได้อีกเด้ ครับใหญ่ๆยาวๆหนาๆ ต่อได้อีกครับต่อไม่ได้ยาซื้อคือเก่า
ต่อได้อีก ต่อได้อีกนะครับต่อได้อีกนะครับต่อรองได้นะครับ
ครับ ส่งฟรี ราคาส่งฟรีได้ครับ
ราคาส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานครับ
นะครับ โอ้ใหญ่ๆนะครับเอาตัวต่อไปเนาะห้อยเนาะ
ครับตัวต่อไป
ครับผม ครับผมตัวที่สามเนาะห้อยเนาะ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม นะครับ ตัวผู้ตัวแม่ละห้อย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ผู้หนุ่มน้อยดิ
หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยนะครับ
ยี่สิบเดือน
หนุ่มน้อยวัยยี่สิบเดือน
ครับ
นะครับ นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขานะครับ
เนี่ย
ตอนนี้นะครับ
ลูก ลูกซ้ายใหญ่ห่างนาครับ
ลูก ลูกชายใหญ่ห้างนา
ลูกใหญ่ห้างนา
นะครับ ลูกไส้ใหญ่ห้างนาเอาเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งไทยเบิ่งหางเพิ่นนะ
ครับ เกิดจาก ผสมจริงนะครับตัวนี้ผสมจริง
เกิดจากผสมจริง
ครับ
นะครับ
บ่มีเอกสารเด้
นี่เบิ่งไข่เบิ่งหยังเพิ่นนะครับ ลูกไส้ใหญ่หางนะตอนนี้ความสูงเพิ่นสูงที่เท่าใดครับนี่
ครับ ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ แต่ว่าท้ายเพิ่นนี่สูงกว่าอยู่
อืมครับผม
ครับนี่
ตอนนี้สูงอยู่ร้อย สี่สิบสองเนาะ
ครับเบิ้ง หน้าผากเพิ่น
บวกลบนะครับ
หน้าผากหน้าเขาเพิ่นครับ ไม่เป็นมาเขาเพิ่นกลอมดิ
ครับ
เขาสิออกไปอีกเลยครับพี่เด้แล้วมันสิตกขั้นซ้อนขึ้นไป
อืมคน
ลักษณะนี้ครับ
เขากำลังสิออก
แม่นแม่นครับ
นะครับคนเขาเพิ่นกำลังสิออกนะครับ
แม่น เนี่ย
โอ้นี่เป็นแม่นเนาะแม่น
กระบาลใหญ่เชื่อง
ครับ
ดังคม ครับที่เด็ดเบิ้งเบิ้งเอิกเผาเพิ่นครับมันสีเป็นควายที่หนังยาน หนังหนาแล้วก็ยานตัวหนึ่งนี่แหละผิวพรรณเพิ่นดี เนี่ยครับเบิ้งเอิกเผาเพิ่น
โอ้ยขาเป็นไงเนาะห้อย
มันสีคล้ายๆกับ เนี่ยหนังสีคล้ายๆกับไอ้เจ้าซันโบครับตัวก้อน
ครับผม
ที่เอามาเปิดนะครับ นี่ครับใหญ่ครับกระดูกใหญ่
โอ้ใหญ่กันครับคอยนยน
ครับ แม่นครับ
คอยนยนนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่น้อยเนาะ
ครับ
กระดูกใหญ่นะครับ เอาคือมาลายนี้ก็มืด นะครับ โอ้ใหญ่ๆนะครับ แข้งขา เรียบๆเนาะ
ครับเล็บดีเบิดผิว ผิวพรรณดี
ใหญ่ครับ
หางยาวครับเนี่ย ที่เด็ดเพิ่นหางยาวๆ
หางยาวๆนะครับหางยาวๆนะครับ
เกือบถึงพื้นครับ นี่ก็คือขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ครับ
นี่ครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย ถ้าไปเติมน้ำเลี้ยงดีๆนี่
ครับผม ก็รอเวลาอายุกับ
นี่ครับรอเวลาเพิ่นกำลัง
พร้อมอายุเขาพร้อมเนาะ
แม่นแมนพันธุกรรมเพิ่นก็สิสั่งไปเรื่อยๆ
ครับ รออายุเพิ่นพร้อมนะครับ
ครับอันนี้อายุเพิ่นหน่อยอยู่
ครับอายุเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับแข้งขาแต่ว่าแข้งขาใหญ่ขนาดนะครับ เอาเปิดว่าเท่าไหร่ครับห้อยครับ
อันนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เปิดแบงค์พีแบงค์ว่างไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้านะครับ
แม่นครับ
สำหรับ เป็นพอพันธุ์อนาคตไก่นะครับ
แม่นครับ
แข้งขาใหญ่ๆนะครับทั้งสี่นะครับ
แข้งขาใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ห้างนานะครับลูกซ้ายใหญ่ห้างนาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ขาหลังลูก
พี่คอเพิ่น
เนี่ย เอาไปคุ้มฝูงก็ได้เอาเป็นไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ
คอใหญ่
ตัวนี้
นะครับ
น้ำเลี้ยงเถิงๆนี่ก็บ่ธรรมดากันครับ
ไปรับจ้างเป็นพอพันธุ์ผสมก็ได้นะครับตัวไปนะครับ
แม่นครับ เนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปนี้ให้น้องดึงไหนก็มีอย่างฝากบ่ครับผม
กะ คลิปนี้กะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เลยครับ กะถ้าสนใจตัวใดก็จังคอยโทรมาสอบถามรายละเอียดเบิ่ง
ครับผมโทรมาสอบถามนะครับโทรมาโทรมาสอบถามแล้วก็เขามาเบิ่งนานาคอกนารักก็ได้นะครับ
ต่อได้ทุกโตครับ แม่น ถ้าอยู่ใกล้กับเขามาเบิ่งก่อนก็ได้หรือว่าเออมั่นใจแล้วเออ มั่นใจแล้วส้นสูงเท่านี้ราคาเท่านี้ต่อลงอีกได้บ่นี่ครับ
ครับ
ต่อได้สุดโตครับราคานี่ก็คือส่งฟรีภาคอีสาน
ต่อได้สู้ตัว ครับผม
ครับ บ่แม่นว่าบ่ต่อดิอุ้ยเปิดหลายให้
ต่อเลย นะ
มักอยู่บ่กล้าต่อครับมัน
ครับ ต่อได้คือเก่าบ่ต้องอายเด้อพี่น้อง
แม่น มันขาย
บ่ต้องเกรงใจ
ครับก็เปิดไปเพื่อค่ารถค่าลา
ครับผม
บางคน ขายไปแล้ว ขายไปแล้วโทรมาที่หลังได้บ่นี่ขายเท่าไรห้อย ขายเท่านั้นเท่านี้แหละครับโอ้ยใครซะต่อซะเพิ่นว่า
ครับ
มันบ่กล้าต่อเพิ่นว่าครับต่อได้ครับต่อได้ทุกตัวเด้อ
โทรมาต่อรองเบิ่งนะครับพี่น้องครับต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
แม่นครับ ต่อบ่ได้ อย่าซื้อคือเก่า
คือเก่า
ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากสำนีก่อนหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม
ฝากพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับเบิ่งแน่นะครับฝาก กด ติดตามนะครับกด
ครับ
ไลค์ให้แน่นะครับ
ครับบ่ซื้อเบิ่งให้ก็ยังดีครับ
ครับเบิ่งให้ก็ดีใจ
ครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ